ซีซั่นใดใด
เดี๋ยวฟังให้ไหมให้
ให้
ให้ไหมให้
ให้
ให้เอาโอเคได้ครับ
เอ เอ ได้แล้ว
อีกสักชิ้นอีกสักชิ้นขอเป็น
เราใจ ไปดู แต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ต้องเสร็จของฟ้าที่เจอ ความหวังยังรักษาฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะว่า
ช่วยแรงน้องเออ น้องตาน้องนะ ชอบน้องจริงวะ น้องเจนพี่ก็นะ ว่ารักแต่ว่าหัวใจก็ ยอมให้น้องน้อง น่ารัก น้องน้องเออ น้องน้องพี่ก็รัก ไอ้น้องน้องจริงวะ น้องเจนพี่ก็รัก โอ้ยพี่ไม่จมรักว่ารักแต่ว่าหัวใจก็ ยอมให้น้องน้อง แต่ละพี่เบาจะพวงแค่น้อง บอกน้องช่วยจัง กินอะไรก็ไม่รู้ น้องโบน่ารัก
ชีวิตฉันไม่อยากจะถึงขนาดนั้น จะมีอะไรถึงขนาดนั้น แต่หัวใจ
จดใจไอ้กับเธอได้มา ไม่ได้ดาวตรงนี้ฉันยังคงเอาไปยังคงมีรักเธอในใจในใจในคืนที่ลง ไม่รู้คงเป็นไปได้กับใคร ใครเป็นคนสัญญาไว้ทิ้งให้รอจนเท่าไหร่คนอย่างนี้ก็มี ฝนเจ้าจงไหลกลับไม่รอรักผิดสัญญา พบกันนะผมไปมองเห็นควายตัวผู้ตัวเมีย รอเคลียร์แล้วให้คิดอิจฉา เป็นไรเป็นไรเป็นเป็นควายมันไม่มีปัญญา ปัญหาเลยไม่มี ได้แต่หวังหวัง
ได้เข้ามา
โกรธกันเลย ยกโทษให้ฉันที่ทำผิดไป โทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจช่วยบอกได้ไหม ได้ ให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม
ช่วยบอกได้ไหม
ช่วยบอกได้ไหมไปไป ที่ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ตามที่เป็นชาติน่าจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาตั้งแต่เธอจริงจังฉันก็ต้องไป อย่าไปติดใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ตามที่เป็นชาติน่าจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาตั้งแต่เธอจริงจัง